ผู้ชมทางบ้านด้วยครับ
แจกให้ผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ครบไหมคะใครยังขาดอยู่บอกนะ แรง แมนได้ยังคะ ค่ะ ครับไม่มีใครแจกไง แม่
ให้ฝนน่ะพี่ฝนพี่ฝน
แม่
โอ้
ส้มส้ม
ทางนี้
เสื้อเหลือง
ทางนี้นะจ๊ะโอเคจ้ะ
ไม่ใช่จ้ะ แมนมาเดินหลายทีแล้ว ว่ายังไงรู้ไหมคะ ส้มปะ เอาเหรอ
ด้วย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเก็บตรงนั้นเลยค่ะ น้ำหนักเท่าไหร่กันนะ
ห้ามเกินห้าม
พี่คะอยู่ตรงนี้ค่ะ
อเดชห้ามเกิน
เท่าไหร่เนี่ย เออ เฮ้ยอย่าเดินเลย
ห้าแล้วห้าแล้ว คุณหลวงวิ่งไหนครับ
ส้มหันหน้ามาเอียงหน้าเข้ามาเลย
เอาหน้าทะลุออกมา
เอาหน้าทะลุออกมาเลยตรงนี้ลูก ดีนะเออโอ๊ยทำไมเสียงเต้นอย่างนี้
ลมหน้าบังขึ้น ค้างนะ
เออเย้
เออแต่เนี่ยเขาแกล้งนะขยมขยมเออกลัวไหมกลัวไหม
ไม่กลัวชอบ
เออ
เป็นน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ ก็เขาก็พาเดินป่าเนี่ยก็ข้ามสะพานนี้ แล้วเมื่อกี้เขาแจกถุงที่เป็นถุงๆนึกว่าเสื้อไม่ใช่หรอกเนี่ยที่เขาครอบขากางเกงไว้นี่แหละ
ก็คือให้เป็นเทรนด์เหมือนกันก็คือเหมือนฮาราจูกุ
ไม่ใช่ เขาเอาไว้กันแบบว่ากันแบบกางเกงคนใส่มาเปื้อน กันรองเท้ามันก็กันไม่ได้มากหรอกกันแบบขากางเกงเปื้อน หรือว่าแบบมดลาอะไรอย่างเงี้ยไต่
กันทากแหละกันทากด้วยแหละ
ประมาณนั้น
ใช่
เพราะว่ามันแฉะไง
ครับผม
อันนี้เขาก็เดินผ่านสะพงสะพานกันไป เพื่อไปชมนก
อืม
แต่ณเวลานั้นนะ
คือตอนนี้นะทุกคนอาจจะแบบตื่นเต้น อาจจะแบบโบกไม้โบกมือ
เออจะบอกว่าอันเนี้ยจริงๆจริง ๆ แล้วอ่ะที่คุณผู้ชมเห็น part เมื่อกี้ part ที่พาไปชมปราสาทมืดอ่ะคืออันนั้นอ่ะคือ part ที่เขาหลังจากอันนี้นะ จริง ๆ อันเนี้ยเขาไปเดินก่อน แล้วคือเขาถึงพาไปชมปราสาทมืด แต่เราเอาปราสาทมืดให้ขึ้นดูก่อนนะ แต่อันเนี้ยคือเขาไปเดินก่อนละทุกคนก็ยังจะมีไฟโอ๊ยเดินป่าเดินป่าอะไรอย่างงี้
คือเป็นกิจกรรมแรก
อืม
เออ
ก็ไปปลูกต้นไม้ด้วยอะไรอย่างงี้ ไปดูต้นไม้ต้นนี้ต้นอะไรอย่างเงี้ยศึกษาธรรมชาติ
อืม
นะคะ แต่ เออ แต่ก็แปลกเนาะไปเข้าป่า
เฮเลนเจอร์ ใช่ไหม
ใช่หรอ
ไม่ใช่ครับ
อะไรนะ
เห็ดลินจือ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เมื่อกี้ไงที่เขาบอกว่าอะไรอ่ะต้องฟังเสียงในพุทธเมื่อกี้เขาบอกอยู่
เห็ดป่า
ชื่อแบบแปลกๆอ่ะ แต่ก็แปลกนะไปเดินป่าใส่ชุดสีขาวกันหมดเลย
เออเป็นเสื้อทีม
เออ เขาก็ดูไปเรื่อยๆก็จะมีไกด์นำด้วยบางมะปางก็นำบ้างมะปางก็รู้บ้างไม่รู้บ้าง
ครับผม
ทักทายยามบ่ายจากทุกๆคนหม่ำข้าวกันยังเอ่ย เอส เอ็ม เอส จากคุณอะไร พี วาย เอฟเอ
ดีวายฟ้า
อ๋อ
มีกองคุณหนูฉันทนาไหมคะ
มีค่ะ
มีแน่นอนครับผม
เยอะแยะมากมายก่ายกอง
ใช่
แต่ยังไม่ on air ไง เดี๋ยว on air เดี๋ยวมาให้ดู
ถูกต้องครับ
มีน้องส้มเด็กมาก เด็กน้องสุกในนี้เลย
คือเขาอายุแค่สิบหกเองนะครับ สื่อมวลชนก็เยอะเหมือนกันนะครับที่ไป
ไปเยอะ ไปเยอะ ทุกคนก็อยากไปเห็นปราสาทมืดไง
เออ
เขาน่าจะเปิดให้นอนด้วยสักคืนสองคืนเงี้ยเนาะที่ชาโต้อะไรอย่างเงี้ย
คงหมดเยอะครับ
ดูจากคนจำนวนที่มาแล้ว
คงหมดไปเยอะเหมือนกันนะครับ
คงไม่ไหว เดินเหมือนเริ่มหมดแรงกันแล้ว
อืม
ก็คุณไงผมคิดถึงคุณผมอยากไปหาคุณ ว้าว เบิร์ดมีคนคิดถึงเบิร์ดซะแล้วล่ะ
ไม่ใช่ครับเขาส่งหาคนอื่นครับ
อะไรละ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 
<laughs> ไม่ใช่เบิร์ดครับ
แต่ฝนไม่ให้ไปไหนเลย โทรศัพท์ยังไม่ให้เลยเติมให้
อืม น้ำตกอะไรครับเนี่ย
กองแก้ว
กอ
ใช่ไหมกอง
ใช่ไหม
กอ
กองเท้า
กองแก้ว
กองแก้วหรือเปล่า
เออเออเออกองแก้ว
กองเท้า
กองเท้าพี่
กอง
เพิ่งเคยได้ยินนะพี่นิ้งนัน
นี่ มีน้ำน้ำตกกองถ่ายอะไรนะ
กองเท้า
นะก็ไปเที่ยวน้ำตกกันด้วย แต่ด้วยอากาศที่มันไม่ร้อนเนี่ย จริงๆถ้าอากาศร้อนทุกคนคงเฮโลลงไปกันนะ โอกา
อื
เออดูดูเป็นแฟชั่นนะมีหลายสีด้วย
ม
เออคนเก่าๆอยู่มาหน่อยพี่พี่กรมป่าไม้เขาก็จะมีสีรองสีเหลือง หรือว่าสีออกดำๆเพราะว่าผ่านการใช้งานมาเยอะ
เออ เออ
อืม
นะนี่
รับสมัครคนหน้าตาดีไม่รับพินิจนานดีเกินไป
โอ้
อ่า
ยหนูว่า หนูว่า พี่จะขอลดตัวก็ได้ไม่หน้าตาดีก็ได้ เออ
อันนี้น่าจะเป็นจุดชมวิ่วนะครับถ้าเดิน
นี สวยนะ
ใช
มาแต่ละที่มันจะมีจุดชมวิวให้เราแบบว่าถ่ายล่องถ่ายรูปยืนพักเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ย
่ อ่าใช่ นะ รักพี่นิ่งนานที่สุดจากน้องพลอยสวัสดีค่ะน้องพลอยรักเหมือนกันคิดถึงจัง
ครับผม นี่มันจะมีจุดพักเหนื่อยคือเหมือนกับว่าทุกที่แหละที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้มันจะเป็นมันจะต้องมีแบบว่า
จุดให้พัก
อยู่ตรงหน้าผาแล้วก็มีแบบวิวให้ดูสวยๆอะไรอย่างเงี้ย
แต่ดูคนที่ดูคนอื่นอาจจะเหนื่อยนะแต่มะปรางไม่เหนื่อยดูดีดูดียังออกกำลังกายดูดิเหมือนไปออกอาราบิกตอนเช้าอ่ะ
เออ ฟิตฟิตเขาบอกว่าฟิต
เออฟิต แหม แหมมาบ้านตัวเองทั้งทีเนาะเป็นเจ้าบ้านก็ต้องแบบเออเออ
ต้องโชว์ต้องโชว์
ใช่